ความอยากรู้อยากเห็นของกูแม่งพุ่งพล่านมากตอนเนี้ย
ไปดิซ่า
โอ้โห my god กูได้ยินเสียงเฮียอะไรมันแย่ๆ โอ้โห
โอ้โหเสียงเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยไหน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 เพิ่งมีมีของมีของ
หัวตอบเหรอ
เฮ้ยดิ
เอาดิ เอา
ไอ้เชี่ยมันมีคนด้วยนี่
ฮะ
มึงเห็นไหมนะ หัวโดอยู่นะ
เป็นตัว
มึงไม่เห็นอันนี้เดี๋ยวกูปาไปมึงดูตรงที่กูปาไปนะ
โอ้โหแล้วมึงปาดเฮียอะไรใกล้ตรงที่ทางออกหุ้ย
มึงเห็นไหม เฮ้ยเฮียแม่งมีอีกเหรออีนั่นมึงคาบเดี๋ยวนี้เลย
กูมีกูมีกูมี หุ้ย
กูปาใส่ตัวแม่งนี่ไอ้เฮียยืนมองคุยเลย
ไอตัวข้างล่างเหี้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เฮียปลาเฮียจุ่มน้ำจุ่มน้ำ มันอยู่ใต้ตีนกูพอดีเลยอ่ะ
เออ
มึงปลามึงโอ้ไอ้เฮียไหน
เอาไอ้เหี้ย
ลงไปไฟแม่งเลยไหมจบจบ
เพิ่งอย่าเพิ่งเหลือขวดหนึ่ง โอ้
โอ้ไอ้วันนะกูรู้สึกคุ้นๆแป๊บนึงนะใช้ ไอ้บอร์ดใช้เทป อีกอย่างหนึ่งอะไรขวดได้แล้วได้ระเบิดแล้ว โอ้โหเต็มเลย
ไหนไป
เนี่ยซอก
ปล่อยไปดิ
นี่แหละซอกนี้แหละ ดู
หายไปเหรอ
เอา <laughs> ทำไมระเบิดกูมันหายไปอะ
ระเบิดเหี้ยเนี่ย ระเบิดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นระเบิดจริงๆเว้ยอะไอ้สัตว์ลืมจุดโอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย กูลืมจุด
มันก็มาปาไป
<laughs>
เหี้ยเนี่ย
เอา ระเบิดดิ
เอ้าหาย
ไอ้เหี้ยทำไมมันจมไปข้างล่างอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะมึงวิ่งไปกิน มึงวิ่งเหี้ยอะไรไปขนาดนั้นวะ
เออนี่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 
เออ
ตูม
ไอ้พวกไอ้ที่นั่นวิ่งหนีหมดแล้วไอ้เหี้ยบอสมีคนน่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
เออทำใจ
เอ้ยมันไอ้ไอ้เหี้ยตัวเล็กหมดเลยช่างแม่งกูลงไปวัดแม่งแล้ว ไหนมา
เฮ้ยกูร่วง
หุยหุยหุย หุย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 
ลอยปะ
ยัง มานี่มานี่มานี่มึงแผลไฟไหม้นะมึงแผลโดนไฟไหม้นะ
อีกตัวหนึ่งไอ้บอสมีตัว
ไหนอะ ไอ้นี่ตายยังตายแล้ว
มันอยู่ไหนอะอีกตัวจำได้อะมีสองตัว
ไหนตัว ไม่รู้ว่าไปตรงไฟฉายวะนี่ไฟฉาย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 
ดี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 ไป
ไอ้ที่นี่อะไรอะ
เหี้ย
มันฉายอะไรอยู่อะเฮ้ยไอ้ที่ไหนนี่ไง
อะไรอะ
ไอ้ที่ปีนนะที่กูบอกอะ
เออแล้วปีนทำไมได้
มันปีนไปข้างบนไงเชื่อกูนะไปหาของก่อนนี่กู
ปีนนี่
alert มากกูชอบมากเลยเปิดทางใหม่เนี่ย
มีอีกตัว อยู่เนี่ย
วิ่งไล่แม่งดี
มีร่วงปะเนี่ย
อ่าโอ้โห
อุ้ย
ล่วงกลัวล่วงทางนี้เหอะ โอ้ทางนี้ก็ต้องลงว่ะ เอาไงดีวะ ลงวะลงให้สุดก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นอ่ะโอเคเข้าใจได้
โอ้โหลึกชิบหาย
โอ้โห my god
โอ้
เฮ้ยอะไรอะชีฟ ไอ้เชี่ยชุดดำน้ำอยู่ไหนวะกูยังหาไม่เจอเลยตั้งแต่กูเล่นมา เฮ้ยชอบจริงๆเลยเปิดทางใหม่เนี่ยเห็นโลกใหม่เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เดินแต่ทางซ้ำๆไม่ชอบใจไอ้ทางขวาไปได้เหรอ นี่ในทางนี้มาได้
ไม่รู้ กูแดกสนกูแดก snake ก่อนแดก snake พ่อมึงอะขนมสองชิ้นไอ้เหี้ย เต็มเลยอะมึงอิ่มเลยอะ
เฮ้ยอะไรอะตรงนี้ลงได้เหรอ
ไหนวะ
แล้วกูได้เทปพี่อะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่ไหนตรงนี้เหมือนมันลงได้เลยวะมันไปที่เดียวกันปะวะ ตรงเนี้ย
อะไรอ่ะ ถามจะมีเหี้ยก็ลองลงมาดู
อย่าดื้อคนจริงมาไป น่าจะมีของให้เก็บอยู่มั้ง
ยา เก็บตอน
ยา
เออ
มีอีกปะหมดแล้วเหรอ เสียของนะสัตว์ลงมาแค่นี้กูเสียของนะ
ไม่ใช่เสียของไอ้เหี้ยเสียเวลาชิบหาย แต่มันจะพีคมากนะถ้าถ้ากูปีนขึ้นมาแล้วมีคนคนป่าแม่ง
เอา
จับมือกูลงไปอ่ะผลักกูลงไปอะ
<laughs> มึงขึ้นไปตรงนั้นแล้วมึงไปต่อได้เหรอ
แล้วปีนยังไงอ่ะ
ก็กูเลยถามว่ามึงขึ้นได้เหรอตรงนั้น
ไม่มีที่ไต่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันต้องเป็นกำแพงแบบที่เป็นกำแพงเอกลักษณ์หรือเปล่า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้ไหน <laughs> มึง มึงเอ้ย กู กูเห็นมึงล่วงไปเลย
A few moments later.
โอ้รั่วเลย มาซ่อมแล้วกูมาซ่อมมึงแล้ว มึงไปขึ้นทางโน้นนะเฮีย
เออ กูแดกยาเลยไอ้สัตว์มึงได้มาเมื่อกี้ใช้เลย
โอ้โอ้กูเริ่มหนาวอ่ะ เดี๋ยวกูลองไปทางซ้ายเหมือนเดิมนี่รู้สึกว่าจะกระโดดข้ามได้ตรงนั้นอะที่มึงตกลงไป
Build fire to die
เฮ้ยกูหนาวเฮียอะไรเนี่ย
ก็มึงลงน้ำอ่ะไม่หนาวก็เฮีย แต่มันไต่ตรงไหนแล้วมึงวะ
มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาทางกูเนี่ยมันกระโดดข้ามได้เว้ยมึงแค่อย่าไปชนตกตรงนั้นอะ เนี่ยมาทางนี้ดีกว่าทางนี้มันปีนได้เว้ย
อืมไปไหนแล้วเนี่ย
ลองกดใช้ดิอ่ะกูถือเลยมา
ปีนเนี่ยเหรอ
กำแพงนี้ดิ ไอ้กำแพงมันกำแพงปกติมันก็ต้องกำแพงนี้ดิไปทางซ้ายดิเหมือนไปทางซ้ายอะไอ้ไนท์
อีไต่
มึงไต่ไปไหนอะข้างบนไปได้เหรอ
ไม่ใช่ ซ้ายไหนวะ
นี่ไงกูลงมาแล้วเนี่ยเออ
ยัง
มึงกด E เลยเฮ้ย เอ้ยมึงไต่เลยไป
เฮ้ยเล่นรูเทเนียม
อุ้ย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 ในรูเทเนียมเฮียเลย
ไม่มีกูเล่น
ไหนหลัง
ไม่มีหรอกไอ้สัส
ไหนระวัง เฮ้ยไหนถอยไหนถอยออกจากวงล้อมไหนออกจากวงล้อม
เออวงล้อมที่อะไร
โอ้โห โอ้โหไหนระวังตั้งการดตั้งการดตั้งการด โอ้โหยี่ไหน
โอ้ เออ เออ เออ
มึงตายเลยเหรอ
เออ
มึงถึงขั้นตายแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ตาย นี่ normal เหรอ
มึงไปเกิดไหนอะ
เกิดบ้าน
โอ้โห
เออ แล้วกูเกิดมาหิวจัดเลยอ่ะมึงรู้ปะ
โอ้โห มึงไปเกิดซะไกลเลยนะไกลลูกหูลูกตาเลยนะ มันต้องพามึงลงทางเดิมไหมเนี่ยมึงจะเก็บของได้ปะวะ
ไม่น่าได้เพราะว่ามันต้องใช้ที่ปีนถูกไหมล่ะ กูขาคนมาย่างเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเจอทางออกแล้ว เฮ้ยถ้าเกิดว่ากูออกทางนี้กูว่ากูจะพามึงไปเอาของได้เว้ย
เหรอ
อืม เพราะว่าทางนี้กูปีนแบบขึ้นไปถึงข้างบนเลยน่าจะพามึงลงมาเอาของได้
โอ้ย
แต่ต้อง ทำไอ้นี่ไว้ก่อน สัญลักษณ์ mark ไว้
เอ้ยไอ้เชี่ยกวางยังแดกเนื้ออยากแดกขาคนมาไอ้เชี่ยกวาง
นี่ขึ้นมาแล้ว เยี่ยม
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งมานะเหี้ยคนป่าขอแดกข้าวก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาวิธีทำที่ mark ก่อนดิ
ไอ้ชีวิตมันลำบากอย่างวะ
กู save ก่อนเลย อ่ะที่ไหนเห็นบ้านตรงนี้ป่าวะ ลองหันดิเออเห็นใช่ปะ
เห็น
มึงเดินตามมาเลย
เอ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ
มึงเดินลัดมาเลยนะได้ลงไปเอาของก่อน เอ้ยกูเริ่มเห็นมึงแล้ว
ชื่อกูอะนะ
เออ
โอ้ยไกลเหี้ยภูเขาคนละลูกเลย
อ่ะอ่ะกูรออ่ะ
เฮ้ย อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ ไอ้เหี้ย
ตกใจเฮียนะขวานมันก็ไม่มีอ่ะ
เออกูก็บอกอยู่ไม่มีไม่มีเอ่อของทำกินเนี่ย
มึงกด save ไว้ก่อนเลย save ไว้ล่วงหน้าเลยเฮียเนี่ยอันเนี้ย save ไว้เลยกด C save ไว้ เผื่อแตกคู่ได้ออกเข้าใหม่แม่งไงนี่เฮียโคตรโกงอ่ะไอ้สัส
ปรู
ตรงนี้ลงเลย โล่งสัตว์ตรงเนี้ย โอ้โหโหลด
โอ้
map โหลด map ตรงเนี้ยไอ้ที่มึงโดดครั้งนั้นไอ้ตรงเนี้ยน่าจะสไลด์ลงได้เดี๋ยวกูลองดูให้ ได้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 นายลงมาเลย สไลด์ชิดๆไว้ เออนั่นแหละ มึงข้ามไปครั้งหน้าอยู่ข้างหน้ามึงลองนี่ก่อนเดี๋ยวกูไป survey ก่อน แม่งหายไปไหนวะ
นู่นตรงไปอีก
อุ้ยกูได้ยินแล้วนายถอยนายถอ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 ยก่อนถอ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 ย
อุ้ย
นายถอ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 ย
โอ้ ถอยคุยจะตาย
วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งกระโดดข้ามน้ำไปเลยวิ่งกระโดดข้ามน้ำไปเลย เฮ้ยนายนายนายถอยถอยถอยมันอยู่ตรงหน้ามึง
อ่ะ
อ่ะ เหี้ยอะไรเนี่ยหัวธนูโบกหน้าแม่งก่อนเลย เฮ้ย
มึงนินจาโกเหรอไอ้เหี้ย
นี่ทีมแม่ง
เหี้ยมาลงน้ำได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้ เอาไงดีวะเดี๋ยวกูเอาไม้ไปฟาดมันก่อนที่นายเราอยู่นี่ก่อนกันตายกันตาย นายถอยไอ้เหี้ย
เหี้ยเนี่ย
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ มาไอสัตว์มึงมา มาดิ ไอสัตว์มึงจะหลบกันทำไมอะ อืม
มึงจะฟันไปเหี้ยตรงน้ำวะ
อืม ไปไล่ฟันแม่งก่อน
ไอ้เหี้ยคือกระดูกพ่อมึงตีแล้วนะไม่ตายอีกเหรอ
อืม อืม ฉันแม่
ตาย
เออตายสักทีเถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออโอ้ยโดนกู แดกยาแล้วไอ้นายไปเก็บของ
เก็บฟันมาเลยนะ
เก็บของมึงอะ
อ๋อ โอ้โหเมื่อกี้จอกูเทาเลยไอ้สัตว์
รั่วเลยเก็บได้ยัง
เดี๋ยวนะ
ของมายัง
เช็คกันเอาละ
เออทางกันทางที่นั่นคงไม่มีเหี้ยอะไรกูว่ามันเป็นทางขึ้น ไอ้นี่เราเคยปีนยัง ทางอ๋อทางที่เราลงมาใช่ปะ
ใช่ แล้วก็ต้องลงไปอีก
ในทางนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหมทางนี้เรายังเคยไปยังวะยังดิ
เคยไปแล้ว เคยไปแล้วที่เราลงไปตรงข้างล่างอ่ะ
เออแต่ที่กูบอกมันเหมือนมันไม่มีเหี้ยอะไรมันเปิดไปทางขึ้นน่ะ กูเลยให้มึงวิ่งกลับงั้นลองไปขึ้นดิเหี้ย เนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนไปทางขึ้นเดี๋ยวกูลองขึ้นไปดูดิ เฮ้ย
ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้นที่เราไม่ที่เราตรงที่เราตรงต้องตรงไปตอนนั้นที่มันมีซอกหลืบ เราไปอย่างปะ
ก็ยังมั้งถ้าจะไม่ผิด ไอ้เหี้ยนี่ก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
คือเกมนี้มันจะจบอยู่ที่ไหนที่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยให้มุดอีกแล้วอะ
ก็ไปดิเฮีย cutscene เยอะชิบหาย
โอ้ยเยอะเหลือเกินกูไม่รู้ต้องไปทางไหนก่อนแล้วเนี่ย
เออนี่คือกูออกตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหหลุม โคตรพ่อโคตรแม่หลุมอะเฮียไหนลองเดินไปดูนะ
อุ้ยเดี๋ยวไหมโอ้โหกูมีแล้วดิโยนทิ้งแล้วกัน
อุ๊ย มันเป็น flare ไม่ใช่ไดนาไมต์อันเนี้ย
มันใช้ไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้ใช่ยังไงอะ
นี่ไงคลิกขวาก่อน
ใช่เหรอ
เออเฮียยากคุยเลย ตัด
เฮ้ย เออต้องงี้ดิวะ
เอ้ยหนุกเว้ย
ไม่มีที่ save เหรอกูถามจริง
เราเราไม่ไปทางนี้อะไรยังไม่ไปเลย
เอามีไปได้ด้วยเหรอ
เออ
ตรงไหนอะเฮ้ย
เดินมาอยู่เนี่ย
เฮลลู ไปไหนวะ
ระวังนะไอ้เหี้ยลงไปไม่รู้เจอเหี้ยอะไรข้างล่างอะ
เฮ้ยทางนี้มีทางไปไหนก็ไม่รู้ไปแล้วมุดไปแล้ว
กลับไปสักพักกลับไปที่เดิม
กู กูได้ยินเสียงไอ้เหี้ยที่แม่งอุ๊ยโอ้โอ้แหลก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 
โอ้ยแหลก โอ้โหแหลกจัด
ไอ้เหี้ยเด็กแจ๊ะเด็กแจ๊ะนี่เด็กแจ๊ะ
แหลก มึงแหลกเหี้ยขนาดนี้เนี่ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยเต็มเลยไหนข้างในอะ
เฮ้ย
น้ำมงน้ำมันถังสีเหี้ยโอ้โหแม่งแดกศพ
เฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เด็กเป็ด
แล้วไอ้นี่เครื่องเหี้ยทำเหี้ยเนี่ย
เครื่องฉายอะช่างแม่งเหอะมันบอกมันมีเต็นท์นี่ไงเต็นท์ save ไอ้ที่ไหน รอเหี้ย save ดิ ย้อนกลับไปก่อนอะ เฮ้ยนาฬิกาแม่งโหลดใหม่ไว้ที่ไหนเก็บใหม่ได้ งั้นต้องขึ้นไปทางข้างบน เพราะว่าทางนี้เราเคลียร์หมดแล้ว
โอ้โหตูดมึงนี่เหี้ยจริง
อืมชอบใช่ไหมล่ะเฮีย เออไปทางนั้นเออแล้วมุดออกไป แล้วก็มุดไปพอมึงด้วยนะ
เออ
อันนี้ตรงที่เราไดนาไมต์
ตรงนี้
ไดนาไมต์มันเก็บได้ไหมปะวะ
อะไรวะ จำไม่ได้
อุ้ยน้ำใหม่เฮียน้ำ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่กล่องใหม่หมดเลย
โหเออมันให้เก็บใหม่หมดเลยวะ เออดีมากูได้ทำไอ้นี่ Molotov เฮ้ยไอ้ไนท์นี่ไง
อะไร
มันสามารถดูได้เว้ยมันสามารถดูได้ว่ามึงคราฟอะไรได้มึงลองหยิบของมาสักอย่างดิ กิ่งไม้หรือเฮียก็ได้แล้วมึงเอาเมาส์ไปชี้ไว้ตรงค้างไว้ตรงฟันเฟืองอ่ะ มันจะบอกหมดเลยมึงทำเฮียอะไรได้มั่งอ่ะ
ก็ดีนะ
เห็นปะ
ไม่เห็นนะ
เอา รัวเลย ใช่ตรงนี้เหรอ
เออ
อุ้ยไอ้ที่ไหน ไม่ไม่เอาที่นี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 ่ ไอ้ไหนเอา Molotov ปาใส่มันเอา
ไม่วะ
Molotov ปาใส่มัน ไหนถอยไหนถอย ไหนถอยไหนถอยกูวิ่งสวนแล้วกูวิ่งสวนแม่งแล้ว
อ๋อ
เอ้าโอ้โหมึงรั่วหนักกว่ากูอีก ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไหน มึงก็เออเหลือเกินไอ้เหี้ยกูบอกแล้วทางนี้ไม่เคยไอ้เหี้ย อุ้ย
เป็นไงบ้าง
โดนทุบไอ้ควยเอ้ยโห
ไกลจัดอะกูพูดเลยอ้าว
<laughs> สวัสดีพ่อหนุ่ม
What the fuck